การคืนชีพของ USTC และ Luna Classic จะเกิดการ REPEG เกิดขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงของราคาแน่นอน และเราอาจจะไม่ได้เก็บในราคานี้อีก เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin Moon.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มีทั้งหมดประมาณ 3 ข่าวเนาะ จะมีข่าวของโดคอนนะครับ 1 ข่าวหลักๆ แล้วก็จะเป็นข่าวของความคืบหน้านะครับของ Luna Classic แล้วก็ทางโปรเจกต์ของ Terra นะครับ ประมาณ 2 ข่าว เรามารับชมข่าวแรกกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะทำให้ USDC ราคาถึง 1 ดอลลาร์ หลังจากการอัปเกรดของ Parity นะครับ เพื่อฟื้นคืนชีพ Luna Classic นั่นเอง เชื่อว่าหัวข้อนี้เขาให้มาเป็นการเรียกร้องเงินเข้าไปลงทุน USTC นะครับ ส่วนตัวผมไม่น่าจะถึง 1 ดอลนะ แต่น่าจะอยู่ในโซนของประมาณ 1 บาท ประมาณ 0.3 0.1 0.2 0.3 เนี่ย น่าจะอยู่ประมาณนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าการฟื้นคืนเนี่ย มันต้องใช้หลักทรัพย์นะครับ เราต้องใช้การ stake นะครับ ซึ่งการ staking เนี่ยของ USTC ต่อ SEC นะครับ แล้วก็ดานต่างๆ จะดำเนินประมาณอีกเดือนหรือ 2 เดือนข้างหน้า อันเนี้ยถึงจะ confirm ว่า USTC ถึง 1 ดอลนะครับ ตอนนี้คือเป็นการกาวจากทีมงานแน่นอนนะครับ ว่าจะถึง 1 ดอลแต่ผมเชื่อว่าไม่ถึง เขาต้องใช้เงินทุนนะครับ หรือเงินเนี่ยเข้าไปซื้อเหรียญนะครับ แล้วเขาก็จะอัพราคาให้ถึงราคาหนึ่ง ตรงเนี้ยเราก็บอกกับท่านผู้ชมนะ แฟร์ๆนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็บางทีเนี่ย อาจจะไม่ได้ราคาอย่างที่ผมพูดด้วย แต่ราคา 0.0 นะครับ 1 2 หรือ 11 เนี่ย อาจจะไม่มีให้เก็บแล้ว ถ้ากรณีที่ Bitcoin ราคาเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้ยาวๆนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ก็ต้องดูว่า Bitcoin ไปเท่าไหร่ แล้วค่อยมาสรุปกันอีกทีนะครับ แต่ถ้าเกิด Bitcoin นะครับ แล้วรอบนี้ USDC เนี่ย ไม่ผ่านประมาณที่ 1,500 0.0 1,500 เนี่ยนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าราคาก็จะย่อลงไปอีก ซึ่งส่วนตัวผมแล้วอะราคา USDC เนี่ย ถ้าเขาจะลากวานจะลากให้ต่ำนะ ก็คือ 0.02 ตัวนะครับ 9,000 กว่า เนี่ยจะเป็นราคาสุดท้ายที่วานจะเก็บ ผมเดาไว้ 2 ทางนะครับว่าถ้าครั้งนี้ USDC ไม่ได้ขึ้นยอดตามที่ต้องการก่อนวันที่ 14 แปลว่าจะมีการย่อใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วจะทำให้ราคาขึ้นไปเลย แต่ดูตอนนี้นะครับผลตอบรับของการโหวต proposal นะครับตรงนี้ นะครับทำให้ ราคาของ Luna Classic เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เท่าเดิมอีกแล้วคือ 8,000 นะครับ ก็ใครที่ คอมเมนต์มานะครับบอกว่า เอ้ยเดี๋ยวมันก็ลงไปอีกนะครับตามที่ Price Prediction เขาได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้ว่าปลายปีจะเหลือ 0.04 ตัว 3,000 เนี่ย ผมบอกนะครับว่า ขณะนี้น่าจะไม่มีโอกาสแล้ว นะครับรวมถึงเราเห็นแผนพัฒนาต่างๆถ้าราคาไม่ไปใกล้ถึง1บาทจริง นะครับหรือใกล้1ดอลเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์เก็บราคานี้ นะครับเราอาจจะได้อยู่ที่ประมาณ 0.03 ตัว 1,000 2,000 3,000 เนี่ยแหละ ถ้าราคามันไม่ไปนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มันต้องแล้วแต่วาฬเลยนะครับแต่ส่วนตัวผม ในปี 2023 น้ำหนักจะอยู่ที่ USTC ตลอดทั้งปีนะครับ USTC จะขึ้นดีมาก นะครับจะไม่ใช่ Luna Classic เป็นตัวชง ดูจากข่าวนะแล้วทิศทางตรงนี้นะครับเขาให้ โฟกัส USTC ค่อนข้างมาก นะครับส่วน Luna ให้มันไปตามระบบรันตามระบบมีระบบเข้ามาช่วยเท่านั้นแต่ยังไม่มี strategy ในการผลักดันราคาจริงๆอย่างเช่น ยอดการเผา 2.5 ล้านล้านเนี่ย ตอนแรกนะครับว่าจะมี ปัดผ่านไปแล้ว 3-4 ครั้ง นะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีรอบใหญ่ๆจะทำอีกนะครับและรอบนั้น เขาต้องหวังนะครับว่ามันมีเม็ดเงินมหาศาลที่จะพอปั๊มราคาตรงนั้นได้ นะครับ ฉะนั้น ไอ้ตรรกะนะครับบอกว่า ไม่มีทางหรอกที่จะเผาตัวเองเหรียญตัวเองให้เยอะขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดมันมีเม็ดเงินเยอะอย่างนั้นจริงๆเขาทำแน่นอนนะครับเพราะว่าเหรียญมันแข่งขันกันสูง ให้คุณรอไป5ปี10ปีอ่ะ บอกเอ้ยเดี๋ยวรอ5ปี10ปี คุณเห็นไหมเหรียญเดี๋ยวนี้มันเกิดใหม่ตลอด นะครับแล้วมันพร้อมจะปั่นด้วย ถ้าตลาดดีเหรียญทุกเหรียญพร้อมจะปั่น นะครับถ้า Luna Classic อืดไม่ทำไร มันก็ อยู่อย่างเงี้ยแหละ นะครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ผมเชื่อว่า passion ของเขานะครับโดยเฉพาะอยู่กับทาง Binance ด้วย และการแข่งขันที่มันคลุกรุ่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนของทางอเมริกาที่เราเห็นอีกหน่อยจะมีทางฮ่องกง นะครับแล้วก็ทางดูไบ และอื่นๆจะเกิดขึ้นนะครับและการแข่งขันมันจะสูงมากๆฉะนั้น Luna Classic จะราคาจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้แค่ ไปถึง 5-10 ปีแน่นะครับ ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ว่าราคาจะขยับมากน้อยขนาดไหน เพื่อให้ คนที่เป็นเม่าพอใจ นะครับ มันต้องมีแฟนคลับด้วยนะแล้วก็เม่านะครับ มันต้องแบ่งเลเวลกัน เพราะลูน่าจะมีวาฬอย่างเดียวไม่ได้ คุณดูแล้วกันนะครับ ชิบะมีวาฬอย่างเดียว หลักๆเนี่ยมีวาฬตัวใหญ่อย่างเดียวนะครับ เยอะเกินไป ราคาอืด ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องของ การควบคุมเงินเฟ้อด้วยนะครับ ในสหรัฐอเมริกา ดังนั้นเขาบอกว่าเขาจะ REPEG นะครับ แล้วก็อัปเกรด Parity V2.1.0 นะครับ ได้รับการอนุมัติจากชุมชนของ TERRA Classic และหลังจากนั้นการเสร็จสิ้นการอัปเกรด Cross Warm Parity นะครับ วันที่ 14 มิถุนา ทาง LITF นะครับ จะใช้งบประมาณเพียงเล็กน้อยเพื่อตั้งค่าสภาพแวดล้อมเพื่อทดสอบ USTC นะครับสำหรับ Luna กับ Classic กับ USTC นะครับ ก็มีการขยับ ราคาที่ดีขึ้นใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉะนั้นชุมชนของ TERRA Classic ก็อนุมัติ L1 TF ตรงนี้เพื่อทำงาน USTC REPEG ชุมชน TERRA Classic ได้ผ่านข้อเสนอ 11548 USTC Test Environment นะครับ อย่างเอกฉันท์และ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนข้อเสนอดังกล่าวก็ให้คะแนนเห็นชอบ 90% และขณะที่ 10% งดออกเสียง และน่าแปลกใจข้อเสนอนี้ได้รับเสียงเกือบศูนย์นะครับว่าไม่ และไม่ นะด้วยการยับยั้งนะครับ ความหมายก็คือว่าชุมชนพิจารณาว่าการ REPEG เป็น Utility ที่สำคัญมากๆของ Luna Classic นะครับ ในบรรดาผู้ตรวจสอบความถูกต้องทั้ง 47 คนได้เข้าร่วมลงคะแนน 38 คนลงคะแนนว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอ 9 คนลงนะครับ เป็นการงดออกเสียง ไม่มีใครลงคะแนนว่าคัดค้านนะครับ ข้อเสนอทั้ง All Node Orin Coin Payu นะครับ แล้วก็ Terra C Vista แล้ว Stake Bin นะครับ ตรงนี้ และผู้ตรวจสอบนะครับ อันดับต้นๆ อื่นๆ โหวตว่าใช่เพื่ออนุมัติ Join L1 Take Force เพื่อน ทำนะครับ งานร่วมกับทีมเพื่อจะเป็นตัวแทนของ USTC นะครับ ก็จะมีหลายองค์กรที่จะทำงานนะเพราะเขาต้องแบ่งงานไปนะเพราะไม่ให้งานมันหนักไป เขาก็ต้องแบ่งให้องค์กรอื่นด้วย เพื่อจะดู USTC นั่นเอง ฉะนั้น L1 นะครับ TF เนี่ยข้อเสนองบประมาณไตรมาสที่ 2 เพื่อตั้ง สภาพแวดล้อมตั้งค่าของ USTC นะครับ Reset USTC ใหม่ แล้วก็ Redline Dester นะครับ ก็เป็นผู้นำแทนของ USTC ได้แบ่งปันข้อกังวล เนี้ยในการแลกเปลี่ยนคริปโตบางส่วนนะครับ เกี่ยวกับการสนับสนุนพื้นฐานนะครับของ USTC นั่นเองของการ REPEG นะครับ จากนั้นทีมงานก็มีการทำร่วมกันระหว่างทีม L1 และก็ TGF ก็คือ Terra ทางทีมของ Terra ด้วยนะครับ เพื่อรับรายการข้อกังวลของ SEC นะครับ เพื่อดำเนินการแก้ไขก็คือว่าต้องมีการ co กับ SEC เนาะเพื่อจะทำให้ USTC เนี่ยเกิดการ REPEG เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็การ staking นะครับ USTC ต้องมี value นะ ฉะนั้นการ staking อ่ะส่งเสริมการ staking เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นเขาต้องควบคุม เงินทุนนะครับ อาจป้องกัน เรื่องของเกลียวมรณะนะ หมายความว่าตรงนี้ก็คือเรื่องของการ depeg นะครับ การหลุด peg ไปนะครับ ในช่วงวิกฤตของ Terra Luna ในความจริงนะครับ USTC REPEG เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ TERRA Classic Revival Roadmap เท่านั้นในปีนี้นะครับ แล้วก็ สร้างเหตุผลว่า REPEG นะครับ จะมีการจำลองข้อเสนอเพื่อรักษา peg ของ USTC ด้วยนะครับ ว่า จะทำยังไงที่เขาจะสามารถรักษา peg ของ USTC นะครับ แล้วก็ หากข้อเสนอนะครับ ผ่านและตัวแทน USTC ไม่พบสิ่งกีด หรืออุปสรรคหรือสิ่งกีดขวางปัญหาใดๆนะครับ ฉะนั้น L1 เนี่ยจะทำงานส่วนใหญ่ในตัวแทนของ USTC ในไตรมาสที่ 3 แทน อันนี้นะครับก็เป็นส่วนของชุมชน ฉะนั้นเราก็เห็นนะครับว่าตอนนี้เขาจะ REPEG แล้ว ฉะนั้น Luna Classic ตอนนี้นะครับก็ เขาก็มีการปรับราคาขึ้น แล้วก็ USTC นะครับ ปีนี้ก็ ดูที่ทางของ USTC แล้วกันนะครับว่า USTC จะไปยังไง แต่ผมว่าไม่ใช่1ดอลลาร์อย่างรวดเร็วแน่ หลัง 14 อ่ะ นะครับ ต้องดู นะครับ แต่ผมว่าน่าจะอยู่ที่ 0.3 ดอล นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนั้น นะครับ ที่จะเป็นราคาที่ ทำให้ USTC เนี่ย มันน่าเก็บน่าสะสมเนาะ นะครับ รวมถึงการทำบนกระดานด้วยไม่ใช่ราคาอยู่นี้ นะครับ ไม่งั้นกระดานน่ะเขาจะไม่ list แล้วก็จะไม่ทำการ stake นะครับ ยังไงเขาต้องดันอยู่แล้ว อยู่ที่ราคาไหน ฉะนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่เป็นข่าวที่ 2 คือเรื่องของฮ่องกงเว็บ3นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Luna หรือ Terra จะต้องทำ DApp ออกมา ตอนนี้มี DEX แล้ว นะครับ และเขาเนี่ย จะต้องวาง strategy ที่ฮ่องกงแน่ นะครับ เพราะฮ่องกงเนี่ยจากข้อมูลของวู เจียจงนะครับ ภาษาจีนน่าสะกดอย่างนี้วัวเจียจงนะครับเขาก็วางนโยบายเกี่ยวกับการดูแลฮ่องกงเนาะ ทั้งโทเค็นไหนผ่านกับไม่ผ่านนะครับอย่างเช่นโทเค็นตัวเกมเขาไม่ควบคุม future ก็ไม่ควบคุมนะครับพอฮ่องกงเนี่ยในเฟสแรกเนี่ย เขาจะเปิดนะครับสำหรับพวกกระดาน Exchange ต่างๆนะครับอาจจะช่วยเรื่องของค่า fee ค่าอะไรพวกนี้นะครับคือหมายความว่าถ้าไปอยู่กระดานฮ่องกงอ่ะ มันจะสร้างรายได้ได้ละกันนะครับเขาก็เลย บอกไว้วันที่1มิถุนายนนะครับหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับที่ฮ่องกงนะ เพื่อจะให้ความชัดเจนต่างๆนะครับเรื่องของการ พัฒนาไอ้ เว็บ 3.0 นะครับกองทุนต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะ ฉะนั้น ก็ให้ไว้ประมาณนี้นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยเขาจะพัฒนาเว็บ 3.0 เพราะว่าเว็บ 3.0 ตอนนี้ฐานยังอยู่ที่สิงคโปร์นะครับอีกหน่อยเนี่ยเขาต้องดึงไอ้ทรัพยากรตรงนี้มาให้ได้นะครับคือหมายความว่า สตาร์ทอัพนะครับแล้วก็เรื่องของเว็บ 3.0 โดยเฉพาะ นะครับดังนั้นตอนนี้ฮ่องกงในเฟสแรกจะเป็นพวก Exchange ต่างๆจะเริ่มเข้ามาเปิด นะครับต่อไปก็จะเป็นเว็บ 3.0 นะครับและถ้าเกิดเว็บ 3.0 เมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าทางทีมงานของ Terra ต้องเจาะ strategy ของฮ่องกงแน่ นะครับส่วนตัวผมนะผมคิดไว้อย่างนี้เพราะว่าเขาคงไม่ไปเจาะที่ในอเมริกานะครับเพราะในอเมริกาเนี่ย ก็ มีกฎหมายในการควบคุมคริปโตค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ไม่ได้ชอบคริปโตด้วยไล่คริปโตออกฉะนั้น จะต้องลุยที่ฮ่องกงแน่นอน นะครับเราก็มีข่าวสุดท้ายนะครับเราก็คิดว่าข่าวนี้ไม่ได้สำคัญนะเป็นข่าวของโดคอนนะครับผู้ก่อตั้งเทอร่านะครับว่าการที่ถูกจับในมอนเตเนโกรเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะโดคอนยังไงก็โดนประกันอยู่แล้ว นะครับและการโดนจับเนี่ย ก็เป็นเหตุผล ปล่อยข่าวทางการเมือง นะครับเพราะว่า ทางโดคอนเนี่ยมีเส้นสาย นะครับในมอนเตเนโกรเหมือนกัน นะครับ ก็ได้รู้จักนายกพรรคการเมืองนะครับมอนเตเนโกรด้วยหัวหน้าพรรคการเมืองก็ได้รู้จักหัวหน้าพรรคการเมืองในมอนเตเนโกรด้วยนะครับอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีนะครับดีแทน อาบาโซวิกนะครับอันนี้ผมอาจจะสะกดไม่ถูกนะครับและที่กำลังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอย่าง มาโคโคแว็กซ์นะครับอันนี้แล้วก็กำลัง กำลังจะออกจากตำแหน่งและได้รับอัยการพิเศษนะครับของรัฐได้รับจดหมายของโดคอน โดยอ้างว่าเขาได้รับเงินสนับสนุนจากพรรคการเมืองอย่าง ยุโรปนาวนะครับน่าจะสะกดแบบนี้นะ แล้วก็โดคอนมีความสัมพันธ์กับพรรคการเมืองของมอนเตเนโกรในยุโรปแล้วด้วยนะครับอย่าง ดิแทน อบาโซวิกนะครับนายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกรก็อ้างว่าเขาได้อ่านจดหมายที่เขียนโดยลายมือของโดคอนผู้ร่วมก่อตั้งของเทอร่าส่งไปอย่างสำนักงานอัยการนะครับและตามจดหมายโดคอนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับการกระทรวงการคลังอย่างโคโคนะครับสปาจิกอะไรพวกนี้นะครับน่าจะเป็นภาษาท้องถิ่นตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับอย่างสปาจิกก็ยังเป็นประธานาธิบดีของพรรคการเมืองของ ยุโรปนาวนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งของเทอร่าได้อ้างเงินสนับสนุนพรรคการเมืองยุโรปนาวด้วยนะครับฉะนั้นนายกรัฐมนตรีของดีแทน อาโบโซวิกนะครับอาบาโซวิกพรรคการเมืองและองค์กรพัฒนาเอกชนนะครับที่พ้นจากตำแหน่งก็เรียกร้องให้ดำเนินคดีพิเศษ ในวันอังคารนะครับเพื่อสอบสวนความเชื่อมโยงกับข้อกล่าวหาของโดคอนและ มิโล โคนะครับสปาจิกอะไรเงี้ยนะครับก็สะกดชื่อไม่ถูกนะครับก็ มีการสอบถามกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการประกันตัวของโดคอนนะครับอนุมัติในมอนเตเนโกรนะอย่างเช่นคอยแก๊สมีเดียนะครับรายงานก่อนหน้านี้ศาลมอนเตเนโกรขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้อนุมัติคำร้องประกันตัวของผู้ก่อตั้งเทอร่านะครับแล้วก็ผู้นำที่มีความสัมพันธ์อย่างสปาจิกนะครับก็ยืนยันว่าโดคอน รู้จักเขาตั้งแต่ปี 2018 นะครับคือรู้จักกันในฐานะเพื่อนและบริษัทที่เขาทำงานให้ นะครับเพราะว่าทางพรรคการเมืองของมอนเตเนโกรตอนนี้ เขาสนับสนุนคริปโต นะครับฉะนั้น เขาจะเป็นมิตรกับ ทางโดคอนแน่นอน นะครับแต่ก็ออกมาปฏิเสธชุมชนนะครับว่าเขาไม่ได้ให้การช่วยเหลือโดคอนนะครับแต่มันมีข่าวหลุดออกมาก็น่าจะเป็นฝั่งของ ฝั่งทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะครับแต่อันเนี้ยไม่มี reference น่าจะเป็นฝั่งของ Binance มากกว่า นะครับก็ทำให้เห็นว่าการโดนจับของโดคอนเนี่ยแล้วก็การใส่สีนะครับว่าจะส่งไปเกาหลีใต้ติดคุก40 ปีอเมริกา100 ปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่อง unmake sense นะครับเรื่อง make sense ก็คือโดคอนรู้จักกับคนในท้องถิ่น ที่โดนจับนะครับก็ส่วนหนึ่งก็คือว่า น่าจะ พยายามปั่นราคาของลูน่าหรือเทอร่านั่นเนี่ยนะครับน่าจะมีคน อยู่เบื้องหลังตรงนี้นะครับอาจจะเป็นโดคอนเองก็ได้นะครับหรือ อาจจะอะไรก็ได้ที่มีการผสมร่วมกันนะครับทำให้เราเห็นนะครับว่า เบื้องหลังจริงๆอ่ะ คือตั้งใจจะให้ข่าวนี้ออกมานะครับเพื่อทำลายราคาของลูน่าหรือเทอร่าอยู่แล้วแล้วมันก็มีคนฝั่งของอเมริกาพยายามใส่ FUD เพิ่มเติมอะไรเข้ามาตลอดนะครับ เพื่อจะทำให้ราคาของ Luna หรือ Terra ขยับได้ช้าที่สุดนะครับ ก็เป็นวิธี น้ำจิ้มผสมน้ำยานั่นเองนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Luna นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เหรียญ BIP 1 นะครับ รับก่อนรวยก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเหรียญต้นน้ำยังไม่มีข้อมูล ไม่มีเรื่องของรายละเอียดใน Coin Market Cap กับ Coin Gecko เท่าไหร่เลยนะครับ แต่ทาง Bitget เขาจะมีการเปิดตัวบน Launchpad นะครับ ก็จะเป็น pool รับรางวัลนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าระบบ ตรง Launchpad ได้ของกระดาน Bitget นะครับ เดี๋ยวผมจะ มีลิงก์เอาไว้นะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP ละกันนะครับ ฉะนั้นปริมาณของ BGB นะครับ pool เนี่ยก็ต้องประมาณ 1,890,000 BIP 1 นะครับ ก็เขาจะแจกกันนะ สำหรับใครที่ ทำตามเงื่อนไขแล้วนะครับ ต้องมี BGB อ่ะตามที่เขากำหนดนะครับ ฉะนั้นรางวัลเนี่ยประมาณ 18,000 คนนะครับ ที่นั่ง นะครับ โดย 1 รางวัลนะครับ จะเท่ากับ 105 BIP 1 นะครับ อันนี้ก็เป็น Sunshine Pool เนาะ ปริมาณ Sunshine Pool ก็ประมาณ 210,000 BIP 1 นะครับ แล้วก็สามารถสมัคร ตัวของลิงก์นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะให้ลิงก์เอาไว้ในการสมัครเนาะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีกระดาน Bitget คุณก็สามารถที่จะสมัครนะครับ เพื่อรับรางวัลตรงนี้ได้ นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เหรียญต้นน้ำใหม่ๆมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ย เหรียญต้นน้ำใหม่ๆมันไม่มีข้อมูลนะครับ เราก็ไม่มี ให้ซื้อขายไม่มีแท็กนะครับ ฉะนั้นพวกกลุ่มของกระดานต่างๆเนี่ยเขาก็จัดการที่จะ แจกเหรียญพวกนี้นะครับ น่าจะเป็น AirDrop ที่เขาได้มานะครับ ฉะนั้นติดตามกัน